อ่ะอ่ะแนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมคอสต้าเด็กใต้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โออังคงครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีพี่แวววาวครับพี่พี่ในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าปี
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับน้องฟาร์มเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ครับ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ไม่เข้าครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดักแทงครับ
อืมก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะคือเข้ามาก็เสียบอย่างเดียวเลยแล้วมีอาวุธอื่นเสริมมาไหม
ครับ มี
มีอะไรเสริมมาไฟต์นี้
มีสองครับ
อืมแล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
พูดดังๆเลย ต่อยไว้ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
คำพิชัยมินาโยธินครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดก็คือเวทนี้เลยแล้วเมื่อเช้านี้เห็นเข้าไปสอบหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
ครับ เกินครับ
เกินอยู
ตอน่ห้าตอนจุดห้า
อืมก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าใช่ไหมร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พอชนะกับค่ายเราเลยปะ
ครับ
อืมไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสี่กิโลสามกิโลครับ
อืมแล้วไฟต์นี้เราเรียกว่าพร้อมเต็มที่เรียกว่ากะมาเอาชัยนะกับค่ายเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้เราเปิดหัวคู่แรกด้วยช่องทู
ครับ
อ่าอ่ะเราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับผมจะไปเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะอ่าวันนี้เปิดหัวคู่แรกนะโอเคขอบใจมากน้องชายครับไปเดี๋ยวไปทำเอกสาร
ดำเนินการครับช่อง ทู โฟร์ ยู อ่ะสวัสดีครับผมแนะนำตัวทางบ้านเลยครับ
น้องฟาร์มจากติ๊กอุบลครับ
วันนี้เราเจอกับคอสต้านะ
ครับ
เคยชกกันมาก่อนไหม
ไม่ครับ
เห็นเนื้อตัวรูปร่างเขายัง
เห็นแล้วครับ
เขาเป็นมวยยังไง
มวยเดินเหมือนกันครับ
ของเราประเภท
เหมือนกันครับ
โอ้ประเภทเดินเตะขาต่อยหมัดเหมือนกันเลยเหรอ
ครับ
เราจะสูงกว่าหรือว่าเตี้ยกว่า เมื่อเช้าถ่ายรูปเป็นไง
เท่ากันนะครับ
เท่าเท่ากันถ่ายรูปกันแล้วเมื่อเช้านะ
ยังยังไม่ถ่ายครับ
อ๋อยังไม่ถ่ายอ่ะอ๋อคู่ต่อสู้น่าจะลดอยู่พอสมควรนะ
ครับ
เอาเมื่อเช้าเราเหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ร้อยเก้าจุดหกครับ
ร้อยเก้าจุดเท่าไหร่นะ
จุดหกครับ
ปกติมันขึ้นรายการมาร้อยแปดดิ
ครับ
ไม่ใช่ใครขอใครเนี่ย
มาเท่ากันครับ
อ๋อน้ำหนักปรับเปลี่ยนเป็นร้อยเก้านะร้อยเก้าเคยชกยังไง
เคยแล้วครับ
เคยแล้วนะ อ่ะผลงานหลังๆสามไฟต์ชนะใครบ้าง
ตามไปชนะ พญาพึ่งสองครั้งแล้วก็แพ้ เจ้าพญาไฟหนึ่งครั้ง
ร้อยเท่าไหร่บ้างสามไฟต์นะ
ร้อยสิบสองร้อยสิบร้อยแปดครับ
ก็โอเคเคยผ่านไปพูดง่ายพิกัดที่เคยผ่านหมดแล้วร้อยเก้านี่ชอบพิกัดแนวสามไฟต์สามสามสามอย่างเนี่ย
ครับผม
ร้อยเก้านี่ชอบไหม
ครับ
ชอบนะเอารถสูง
สูงร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ประมาณห้าสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดครับ
เราถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวา
คู่ต่อสู้วันนี้อะไรไปสู้เขา
ก็
ไอ้ขา
เรื่อยๆครับ
มีศอกเรามีศอกมีหมัดอะไรเด็ดไหมหมัดหนักไหมเรา
ไม่หนักครับ
ไม่หนักคู่ต่อสู้น่าจะหนักนะ
ครับ
วันนี้ป้องกันให้ดีนะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาแน่นอนเอาลูกหลานจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเอาฟ้ากดกับนี้บอลอีสานเลย
ก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจครับเต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผมโชคดีครับน้องชายเอาไปพ่อครับ